เฮ้ยแสบคอสัส พวกมึงจะรู้ใช่ไหมว่านี่กูจะมาทำอะไรใช่ พีสองต่อแล้วจ้ะ <laughs> กูไม่ได้บอกใช่ไหมว่ามีพีสอง ไม่ได้บอกเพื่อนเออว่ะไม่ได้บอก ซึ่งการถ่ายคลิปของกูเป็นชีวิตจิตใจของกูมากเลย แล้วที่คลิปเอาวีกูต้องพูดคำหยาบก็เพราะอะไรก็เพราะว่า เพราะว่าเฮียอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่กูแค่อยากพูดเฉยๆนะที่มันเสียงแบบฟูฟู อย่างเงี้ยก็คือกูเอาปากใกล้ไมค์มากเพราะว่ากูกลัวแม่งเสียงดังเกินไปแล้วพ่อกูจะออกมาด่ากูเพราะฉะนั้นอย่าว่ากูแล้วกันโอเคไหมเพราะตอนนี้แบบกูรู้สึกว่ากูเอาปากใกล้ไมค์มากปากชนกับไมค์เลยอะ ไอ้เหี้ยขนลุก <laughs> อยู่หน้าพัดลมแล้วขนลุก หนาว วันนี้บ้านใครฝนตกมั้ง บ้านพี่นะฝนตกหนักมาก เหรอ ข้างนอกก็มีลงเม็ดลงเม็ดไปปล่อย ลงเม็ดไปปล่อยนะ อันที่ลืมลืมกดก็คือนี่ฉันฉันอ้าว เอ็ม วี พี มีกูด้วยเหรอ อ้าวกูเพิ่งรู้ เอ็ม วี พี มีกูด้วยตอนนี้กูแสบคอมากเลยอะไม่ไหวแล้ว ไอตอนเปิดคลิปแรกเนี่ยแวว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 มาเลยแบบโอ้โหตอนนี้แสบคอไม่ไหวแสบคอมาก ก็ได้ไปกินน้ำก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่คือกูไปกินน้ำหรือกูว่าไปใช่กูไม่ได้กิน <laughs> กูกลัวพวกมึงจะรอนานเฉยๆกูเลยไม่ไป ว้าว แสบคอ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโอเค ดาม ล่าสุดกูไม่ห่วงคนอื่นนอกจากนั่นแหละ นอกจากการสู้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  เอาจริงป่ะเอาวีขึ้นด้านบนในตรงข้างบนอะแม่งเหมือนผีไฟเลยเว้ย โอ้ยมีคนตั้งหน้าเกมเป็นเป็นโรบอกด้วยอุ้ยดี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  อาสงสัยลุงเกี่ยวกับชายรักชายหญิงรักหญิงชายแต่งหญิงหญิงแต่งชายได้หมด
มีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่มี มึงช่วยเฮียอะไรกับเขาไม่ได้หรอกอีมิซี่ เนี่ยมึงช่วยกูได้น้องตัวนี้ก่อนเถอะ
อยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่สิ
มึงอะคุยยาก กูไม่คุยกับมึงหรอกทริซี่ ที่พี่เลือกดิสทรีกับแพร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 ที่ฉันเลือกดิสทรีก็เพราะว่าอีเฮียนี่มันสวย นั่นแหละ กูวัดความสวยของมันแม่งกูเอามันตอนแรกมันโคตรโหดเลยอันติของมันอะอันติไอ้ท้ายผีเสื้อหาเหวเฮียอะไรก็ไม่รู้อะ แบบอื้อหือโคตรเดียวนานๆไปนี้แม่งศัตรูเริ่มโหดขึ้นอีเฮียนี่เริ่มกากแหละ ก็ต้องเปลี่ยนตัวแหละ แต่มันก็ยังเป็นตัวที่กูใช้ประจำอยู่นะเว้ยกูใช้อีเฮียนี่มาหนึ่งวันแล้ว อีนี่คือวันที่สองพรุ่งนี้ก็คือวันที่สาม มึงอย่าพูดแทรกกูดิอีเหี้ย นี่คือตัวกูนะ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
<laughs> กำลังไปอยู่ อันนี้คือตัวพี่นะจ๊ะ ฉันกำลังเดินทางไปหาอีหมอนั้นอยู่
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
กูบอกเลยถ้าผีเสื้อแม่งโคตรโหดเลย อะไรมึงเนี่ยฮะ เอาสัตว์กูไปผิด
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
เฮียกูเกือบแล้ว กูเล็งเลยนะ <laughs> ตกใจหมดเด้อ
ฉันไม่ผิดนะ
กูไม่ผิดเหมือนกัน โอ้ยสันไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ไม่ไหวแล้ว กูช่วยสตัน ตันไม่ทัน แต่พิซซ่าน่าจะทันอยู่ เย้กูได้อันตีที่แม่งโคตร พี วี พี มาแล้ว กูไม่ไปหาดีกว่า เฮียตอนนี้สิ ช่วยกูได้ฮามีผิด <laughs> กูช่วยตีถึงมันถึงแม้เลือดกูจะน้อยกูช่วยตีนะ ที่กูไม่พูดเสียงดังๆก็เพราะว่าแม่งเดี๋ยวพ่อแม่กูออกมาด่าแป๊บนึงนะกูขอเบาเสียงทีวีกูก่อน เอาสัตว์กดผิด
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เฮล สัตว์ป้อมนี้ไม่ไหวว่ะ ต้องรอใช่ไหมเนี่ย กูต้องใส่กูต้องรอมั้ง
ระวัง เหยียบดอกไม้ Enemy has been defeated.
งานสู้กันหนักขนาดนั้นเลยเหรอเราไปช่วย
An enemy
ข้างล่างหรือกูไปช่วยนะ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
มึงเอาตัวรอดให้ตัวเองได้ก่อน
ผีเสื้อจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม นี่คืออาณาเขตของฉัน
เอาผีเสื้อไปเด็ก อันนี้ไปเด็ก เออเอาจริงปะกูอยากได้หูฟังเหมือนกันนะเว้ย ไปเด็กอืม สตาน <laughs> ไปเด็กด้วย <laughs> มันบอกว่ามึงจะเอาเชี่ยอะไรกับกูเนี่ย แบบตอนนี้กูรู้สึกว่ามันมืดมากแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ห้าทุ่มแล้วใช่ห้าทุ่มสิบนาที
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ อย่าเข้ามานะ An enemy has been defeated.
ยังวะ
Your team has destroyed a tower.
ไอสัตว์เขียนไม่ทัน Nice แป๊บนะ หิวเลือดแป๊บหนึ่ง
จะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม นี่คืออาณาเขตของฉัน
เปิดอาณาเขตปุ๊บนี่กูบอกแล้วอันตีแม่งดีจริง <laughs> กูพูดจริงๆเลยกูชอบอันติ แต่อันตีแม่งกูเดานานไปหน่อย ชึบ ง่าย จิบจิบ อันตีกูโหดอ่ะ ถ้ามึงอยากเล่นกับอันตีกูก็มา เดี๋ยวเกินเกินจะตาย เมื่อกี้จะตาย คุณแม่คะย่าค่ะ คุณแม่คะรออันตีหนูก่อนค่ะคุณแม่ อีแม่มึงรออันตีกูก่อนดีสัตว์ ไอแม่มึงมาได้เลยจ้ะ อีแม่มึงไม่มาเลยเหรอ อันตีกูโดน กูตาย กูตาย <laughs> กูตาย กูตาย ช้างดาว อ่ะขอหยุดพากสักแป๊บเดียวโอเคไหมเพราะเดี๋ยวมันแบบกูไม่ชนะสักทีหรอกถ้ากูพากอย่างเงี้ยเพราะกูต้องเอาปากใกล้ไมค์เสร็จปุ๊บกูจะไม่เห็นเออภาพหน้าจอโทรศัพท์กูเพราะฉะนั้น มึงต้องเปิดเสียงดังๆหน่อยนะเพราะว่ามึงจะไม่ได้ยินเสียงกูอีกนานเลยแหละโอเค โอเคถ้ามึงมึงไม่ได้ยินเสียงกูกูก็ขอโทษด้วยแต่ตอนนี้ข้างล่างแม่งแบบ ไม่ไหวแล้วอ่ะคุณแม่มันไม่ไหวแล้วอ่ะ
Your tower has been destroyed.
คุณแม่ตอนนี้ข้างล่างแม่งไม่ไหวเลย แบบไม่ไหวแล้วจริงๆ ไม่ไหวไงกูต้องไหวอ่ะ <laughs> กูยอมตายเพราะกูจะได้ปกป้องป้อม เพื่อนมันจะมาถึงป้อมพวกเราแล้วนะ yes เอามึงไปถึงตรงนั้นได้เมื่อไหร่วะ กูยังไม่รู้สึกรู้ใส่เชี่ยอะไรเลย เอ้าอะไรวะ <laughs> มึงงงกันไหมเพราะว่าเมื่อกี้แบบ โคตรเลยอะตอนนี้คือกลัวปากใกล้ไมค์เหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกูเนี่ยแหละมองยากหน่อยแต่พวกมึงอะน่าจะได้ยินแบบชัดเจนแจ๋วแหววเลยใช่ไหมกูไม่รู้ว่ามึงจะจะอย่างเงี้ย คือมันน่าจะเสียงดังมากแน่เลยถ้าใครเปิดเสียงดังๆเอาไว้มึงโดนแม่ด่าแน่เงี้ย มันคือการทำลายลำโพงทิ้ง ใครอยากทำลายลำโพงทิ้งมาดูคลิปนี้เลย ตาตาสุดท้ายแล้วนะอันนี้คือตาที่สองตาสุดท้ายนะจ๊ะ เอ็ม วี พี ของคนนี้ก็คือ อีเยนี่ อีเยไอ้เอาถั่วไอ้คนเมื่อกี้ บางทีกูจะได้เป็น เอ็ม วี พี มั่งบางทีเพื่อนกูได้เป็น เอ็ม วี พี มั่งกูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะใครใครจะได้เป็น เอ็ม วี พี นะที่กูรีบๆพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า กูต้องรีบไปนอนใช่พรุ่งนี้กูมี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 เวรที่ต้องทำเวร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 สี่ตัวเอง ที่กูรีบพูดก็เพราะว่ากูที่กูรีบพูดก็เพราะว่ากูต้องรีบเออรีบไปนอน ตอนนี้ก็ตาสุดท้ายนะจ๊ะ กูก็เที่ยงกูไม่ดีเพราะเพราะว่าไม่รู้เพราะว่าตอนนี้กูรีบพูดมากเพราะตอนนี้ประมาณห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่มสิบห้านาที อันนี้ทุ่มที่สอง โอเคฮะ ห้าทุ่มแล้วเพราะฉะนั้นกูต้องรีบพูดรีบ เล่นรีบชนะเพื่อกูจะได้ไปนอนสักทีเพราะไม่งั้นพรุ่งนี้กูตื่นสายๆแน่เพราะวันนี้กูตื่นประมาณหกโมงครึ่งประมาณหกโมงสามสิบสามเอ็ดอย่างเงี้ยใครตื่นแม่งแบบไม่ต้องชวนปลุกหรือกูสุดยอดเลยสัตว์ ตอนนี้กูคือแบบกูร้อนมากกูรีบมากคือถ้าใครฟังกูทันกูกูขอตบมือให้เลยโอเคไหม <laughs> แล้วตอนนี้ที่กูกำลังพูดไปอยู่ก็คือกูเหนื่อยมากแล้วกูไม่รู้จะกูหาจะคำกูจะหาพูดที่อะไรแล้วเพราะในหัวกูมีหลายอย่างที่กูจะพูดแต่มันพูดไปเกินไปไม่ได้จริงไหม ถ้าแม่งพูดไปเกินไปเดี๋ยวกูจะพูดอย่างเงี้ยแล้วแล้วมึงจะฟังพูดรู้เรื่องไหม คือถ้ากูจะรีบพูดอ่ะ มันมันถ้ามันเสียงดังเกินไปพ่อกูออกมาตีไง แต่ถ้ากูเสียงเบาเกินไปคุณผู้ชมก็ไม่ได้ยินไงแต่กูเสียงปานกลางมันน่าจะดีกว่านั้นแต่กูต้องรีบพูดเพราะว่ากูต้องรีบไปนอนโอเคไหมแล้วกูต้องรีบเล่นกูต้องรีบชนะแล้วกูต้องรีบถ่ายคลิปจนกว่าจะเสร็จนี่แหละ กูเหนื่อย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ค้าง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ ไปมาอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยอยู่ในป้อมมันไปไม่ได้ กูรีบไปก่อนแล้วกูโดน
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
ตอนนี้กูกำลังรออยู่ เร็ว สตันก่อน ไป รีบวิ่งก่อนรีบวิ่งก่อน ไออันตีแม่งกูโคตรชอบเลยสัตว์
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
กูอยากได้อันติ มึงอะช่วยตัวเองให้ได้ก่อน เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวก่อนมันมา Help me Help me
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
เดี๋ยวเข้ามาใกล้กูเดี๋ยวเข้ามาใกล้กูเดี๋ยวเข้ามาใกล้กู เออ
Defeated an enemy.
เออดีขึ้นหน่อย
Nice assisting. ได้สิ
ไอ้พวกที่แม่งชอบหนีกันนะมึงเป็นไรกัน เออแอบสุบดีกว่า
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย อย่าเข้ามานะ
ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า
An ally has been defeated. ขอโทษนะ
มึงไม่ต้องพูดขอโทษนะกูมึงตายแล้วไอ้สัตว์ เอ้ยเอาวีทีไรแม่งกูเริ่มหัวร้อนแล้ว ตอนนี้กูเริ่มหัวร้อนแล้วจัดแต่ แม่งอากาศยิ่งร้อนๆอยู่เนี่ย แล้วทีวีมึงจะยุนหาพ่อมึงเหรอเนี่ย
จำไว้เลยโดนัท
จำไว้เลยอีโดนัทกูจะฆ่ามึง อีห่า อีเวนแต่ไรไฟ
An ally has been defeated. แน่จริงก็จับให้ได้
แหมแหมมึงอ่ะทำเพื่อนกูเหรอ มึงตายแน่อีโดนัท อีโดนัทมาแล้ว มันมา <laughs> โดนัทมา วายเหี้ยเกือบออกวงไม่ทัน
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เออมึงเตือนกูรอบร้านแล้ว
แน่จริงก็จับให้ได้สิ อย่าเข้ามานะ
ตาย <laughs> โดนละตาย ตอนนี้กูกำลังเก็บเวล ซุปต่อ
An enemy has been defeated.
ซุปต่อไม่รอแล้วนะ ดิเชียวคุณลุก <laughs>
Your team has destroyed a tower.
จะไม่ได้หรอมึงไม่เคยสู้กูได้เลยนะ กูบอกแล้วนี่คือลูกรัก
An enemy has been defeated.
ฝั่งเพื่อนกูไม่น่าจะไหวละ ข้างล่างน่ะไม่น่าจะไหว
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เออ
Your team has destroyed a tower. อย่าเข้ามานะ Onslaught.
ไป
An enemy has been defeated.
ฮัลโหลเพื่อน
Ultimate. ไม่รู้จัก
ตายคู่ไปใส่ห่า
Defeated. Nice assist.
อืม ฉันเติมลูกกู
Ultimate. เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกไม่มี
สตาร์ทดีฮะเอ้ยเพื่อนเก่งมากเลยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
สัตว์ตายเพราะช้าง
ไหน สุดท้าย
อีช้างเปรต ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็เพิ่มเสียงเอานะคะ เพราะตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่ขี้เกียจพูดคำหยาบแล้ว เพราะตอนนี้คือแสบคอไม่ไหวแล้ว เพราะพูดคำหยาบมันต้องตะโกนไง
เอ็กซ์ฟิลโปรดให้แก่พวกเราด้วย
กูไปข้างๆก่อน พูดกูมึงได้นะจ๊ะ พากในใจเอาได้ไหม <laughs> ขี้เกียจพากแล้วอ่ะ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เออ
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ตั้งแต่มันเตือนกูเพราะห่วงใยมั้ง แต่ไปก็รอ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจังเลย
เยี่ยโดนลุมเหรอ
อย่าเข้ามานะ
ไม้กูสตันซะดีๆ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันเกี่ยวกับกูเลย
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เออ แม่งเตือนกูหลายรอบไปเกินชิบหาย
An ally has been defeated. Executed.
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Dominating. You have defeated an enemy.
ไปอยู่ตรงนี้
Nice assist.
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
ให้หนึ่งกูซ่อนก่อนเพื่อน ไม่วาร์ปหรอกกูซ่อนนี่แหละ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
กูลังไป
Bloodbath. Double kill. An ally has been defeated. Nice assisting. Nice assist.
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
เย้ชนะแล้วเว้ย วายตายแล้วครับ โหลดอาวุธของฟรีเต็มเลย วายตายแล้วครับสระผมใหม่สวยจังเลย เฮียอะไรวะเนี่ยกูพูดเลยลงไปวันนี้เฮีย เฮียออกกล้องด้วยสัตว์ไอ้เฮียพอลงด้วยโอ้ย ไอสัตว์บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อบ๊ายบาย